สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพี่แพรจะพาทุกคนนะคะ มาเข้าครัวค่ะ และเห็นข้างหน้าไหมคะ ตอนนี้เรามีวัตถุดิบนะคะ ที่เราจะมาทำเป็นเมนูอะไร เดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะ ข้างหน้านะคะ ตรงนี้เลยค่ะจะเป็นซุปเห็ดค่ะ นี่ซุปเห็ดเมนูสำหรับนะคะเบบีแปดเดือนขึ้นไป แล้วก็จะมีเป็นซุปข้าวโพดค่ะ ตรงนี้จะเป็นซุปข้าวโพด และพระเอกนางเอกของเราในวันนี้นะคะขาดไม่ได้เลยค่ะ ก็คือเมนูของออร์กาเนะค่ะ พระเอกนางเอกของเรานะคะมาแล้วค่ะ นี่ก็คือผงปลานิลทรงเครื่องนะคะ ผสมงาสามชนิดแล้วก็ผงปลานิลทรงเครื่องผสมเสียค่ะ เดี๋ยวเราจะมาโรยนะคะเดี๋ยวมาดูว่ารสชาติจะเป็นยังไง แล้วก็ลักษณะของเนื้อผงปลานิลสูตรใหม่เนี่ยเป็นแบบไหนนะคะ
สูตรแรกนะคะเป็นสูตรปลานิลทรงเครื่องผักและเสียค่ะ มีส่วนผสมของปลานิลลูกเดือยเม็ดเสียมะเขือเทศ จมูกข้าวสังหยด หอมใหญ่และน้ำตาลโตนดด้วยนะคะ และส่วนผสมของเรานะคะ ข้างกล่องก็ระบุชัดเจน เรามีทั้ง อย.แล้วก็ฮาลาลค่ะ ลักษณะเนื้อก็จะมี texture ของมันนะคะ จะเป็นเนื้อสีน้ำตาลค่ะ ลักษณะคล้ายๆไก่หยองทานง่ายมากๆค่ะ ด้านบนก็จะระบุนะคะ วันที่ผลิตและวันหมดอายุ และมีเส้นประค่ะ ให้ฉีกออกง่ายๆค่ะ สูตรที่สองค่ะ ปลานิลผงทรงเครื่องผักและงาสามชนิด สูตรนี้นะคะมีส่วนของปลานิล งาดำ งาขาว งาหม่อน ข้าวโพดหวาน มะเขือเทศ จมูกข้าวสังหยด ตำลึงหอมใหญ่ แล้วก็น้ำตาลโตนดด้วยนะคะ สูตรนี้จะปรุงรสด้วยซีอิ๊วขาวโซเดียมต่ำเพียงแค่ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น สูตรนี้เนื้อจะละเอียดค่ะ ซึ่งตัวเนื้อก็จะเป็นสีเขียวนะคะ
นะคะก็จะเป็นแบบซองค่ะ ซึ่งบรรจุกล่องละเจ็ดซองค่ะ ซองแบบนี้นะคะ คุณแม่คะลักษณะอย่างนี้เนี่ยจะเป็นซองที่สูตรผสมเสียค่ะ และซองนี้นะคะก็จะเป็นสูตรงานะคะสามชนิดนะคะ เห็นไหมคะว่าค่อนข้างที่จะปลอดภัยนะคะ ซึ่งถ้าเป็นแบบกระปุกเนี่ยบางทีเราเปิดเนี่ยอาจจะมีแมลงหรืออะไรเข้าไปได้ ซึ่งใช้วิธีแบบซองแบบเนี้ยฉีกปุ๊บเราก็สามารถโรยให้น้องได้เลย ซึ่งมันง่ายแล้วก็สะดวกด้วยนะคะ ซึ่งหนึ่งซองเนี่ยก็จะโรยได้ประมาณ สองถึงสาม มื้อ แล้วแต่ว่าโรยมากโรยน้อยได้เลยค่ะ การสั่งซื้อนะคะ ก็อย่าลืมนะคะ สั่งซื้อได้ที่เพจ OrganehBaby นะคะ วันนี้นะคะพี่ฟ้าก็ต้องบ๊ายบายคุณแม่นะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ ฝากไว้ด้วยนะคะ